เอาไปสวนลุยเลยเฮา จมูกยัง
ดง
ดงดำ
ดงสิออกดำๆจ้ะ
เดี๋ยวกันเด้อ สวยงามอยู่เนาะ
เอ้ยเป็นหมูเลยจ้ะเห็ดซบนกแขกหรือเห็ดนกแก้ว
นั่นครับมาแล้วเด้อครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบเฮ็ดเป็นหมู่เนาะ
จ้ะ อืม งามเลย ตามหา ถือโซนแล้วบ่บัด สวัสดีจ้าสวัสดีวันที่สามสิบพฤษภาคมหกแปดจ้ะมื้อนี้พาขึ้นผู้ทั้งหน้าจะรวยเด้อจ้ามาลุ้นมาชมกันว่าสิโศกสิมานบ่จ้ะ มาปักบักพริกจ้ะมื้อนี้ไปกันเลยจ้า มือแรกแข่งนั้น เพิ่งน้ำอ้อยนะจ๊ะ
นี่ครับดอกแรกแหกไม้ครับผม ดอกงามอยู่เนาะ มีอีกบ่
อืมกลางวัน พี่น้องคนเหยียบนะ
ฝนข้างหลังมันเอาอยู่บ่ ข้างหลัง
สฟนเราสฟนนี่ของดี
ใช่ แม่นบ่
ดอกนี้จ้ะนี่
ฮะ
นี่นะลูก
เห็นอยู่บ่ อืม
นี่
ใช่
น่ะ ถุงส้ม โอ้ย กูนี่ เด็ดแท้
พอแล้วเด้อครับผมของดี
อืมของดีนะช้างเนาะ
แม่นครับหวานจักจั่นครับผม
อืม อืม ตัวนี้เป็นตัวจังได ใส่ซาง โอ้ย ผักเนาะ ปาดนี่
พออีกแล้วครับผม
เฮ้ยสิบ่ได้หาเห็ดสิบ่มัน หน้าหวานนี่เนาะ
แม่นครับ
อู้ตัวใหญ่ อืม
พออีกแล้วครับผม
คือหลายแท้
หวานจักจั่นเด้อครับผม
แม่ก็บ่หลายเนาะ
แม่นครับ
อ๋อนั่นเด้นั่นเด้ อือหือ
ขออีกแล้วเด้อครับผ้ม
โอ ย
ผมว่าบานจักจั่นครับ ของดีมีพุทธคุณในตัวครับ คันนำไปปลุกเสกให้อาจารย์ปลุกเสกก็สิขลังขึ้นเรื่อยเนาะทุกคนเนาะ
จ้ะ มันเรื่อยๆเลยเนาะ
แม่นครับสำหรับผู้นี่อยู่ไกลอยู่สูงเติบเด้อครับบ่
เป็นต้องเป็นผู้อุดมสมบูรณ์จ้ะ
แม่นครับบ่สามารถบอกได้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบ่รู้พิกัดรู้หมายปานใดครับ
จ้า โอ้ย พอเรื่อยๆเลยเนาะ ค่ะค่ะค่ะ ใส่ใส่เลย ใส่เนาะ เอายากแน่จ้ะ หักใหม่ อย่าเพิ่งขาด อือหือ อืม เรื่อยๆเลย ไป เราให้สุกให้มัน อืม เป็นความเชื่อแต่ผู้เฒ่าผู้แก่นะจ๊ะเนาะ
แม่นครับ
หวานจักรจันทร์มีสรรพคุณในตัว โอ้ยพออีกเลย อ๋อสร้างเลย สิให้เบิ่ง โตไหม อ๋อแบบงาม โอ้ย เอ้ยบุหลุนเบิ่งตัวนี่สิเป็นจังได ขออนุญาตลึกๆอ๋อสาง
อิหยัง
อุ้ย สาง อ๋อ สมบูรณ์แบบ อ่า
อืม
ตามหา ถือโซนแล้วบ่บัด โอ้โหเนาะ
นั่นแหละครับ ตูนนี่บ่แม่นบ่
จากโศกมานหวานจักรจันทร์แล้วนะจ๊ะ
ครับผม
เฮ็ดบัด โงกดู
ขาวดงครับผม โอ้ย
เที่ยวกัน
บ่มีคนขึ้นมาหาทางผีบ่สะฝน
อุ้ยไก่แห้งเขาสิมา
เนาะ
หมู่เดียวกันจ้ะ ยายกันเนาะ
ไหน
เฮ็ดของอาสาวกุ้ง อ๋อ เดี๋ยวยางแตกจ้ะ อ๋อเดี๋ยวไปจุ่มหนึ่งอยู่จากบ้านเบิดเนาะ แดงตัว ออกกันนะ
อืมเอาเลย เปื้อนแห้งฝนตกใส่ อื้อหือ อุ้ย
บานเบิดเนาะเอาไปจูมไปเนาะ
บ้านนี้ครับเอาแต่จูมเพิ่นเด้อครับ
เอาอยู่บอกว่านะ
เปล่าโอ้ยขอยคือสิได้ใช่ไหม
เอาแต่จุ่มๆเพิ่น ลงเลยเลย
อืม
บุงไก่ไปตองจ้างาม อืม งามเลย หาจนพอเนาะ
รอถาบ่ไหวแล้วบ่ซะฝน้
โคตรแท รอบ่ไหวนะ
แม่นครับ
เอาไปตำปนก่อน
ขออนุญาตเอาเด้อครับงามแฮง
เก็บบ่ได้เนาะ
แม่นครับอดบ่ได้ซะฝนว่า แกงกระแสบครับผัดชีนี่เนาะ
แล้วคนสิบ่บ่หลายเนาะว่าเป็นเชื้อเพิ่น
แม่นครับเอาแต่ดอกเพิ่นแข็งๆเด้อ นี่ครับอ่ะตามดุนหมู่ต่อไปครับพอเฮาสิพอจุ่มๆเพิ่นบ่เนาะซะฝนเนาะ
จ้า แดงหนังเตะ เห็ดผงสม
ใช่ล่ะ ไป เฮ็ดเพิ่งอันนี้หลายอยู่เนาะ
ลายเต็มภูอยู่
อีกแล้วครับผม โอ้ยขาเพิ่นใหญ่แฮงครับ ทองเหลืองหุยเลย
ส่วนมากบอกบ่เอาเลย โอ้ย แดงทั้งเตะ
บ่มีไผมาเลยบ่
บ่
จนได้เฒ่าทิ่มครับก็สิว่าจั่งซั้นเนาะ ออกคักออกแน่เนาะ
จะพึ่งยังจะพึ่งยัง
จนได้เหลือเก็บ
โอ้ย
แมงตอมมึงเลย
ถึงเขาก็มาเลย
เท่ายัง
เขาหน่อย
ใช่ล่ะ
รถตัว โอ้ยมันคือคักเลย
เป็นได้ครับผม อยู่นี่ผู้นี่บ่ได้มาหลายปีแล้วครับผมเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ออกเนาะ กำลังมาปีนี้ครับพี่
จักยังเป็นยังอยู่นำกัน จะเป็นโงกแดงจักเผิงโอ้ เอาดูไปไหนสัก
เก็บภาพมันบ่
ลองเบิ่งนำกันได้จ้ามองนี้มองเดียวจักสนิทเทสนี่ สฝนยังอึ่งเลย มองหันเก็บให้ผึ่งสมเนาะ
แม่นครับ
มาละโงกแดง แดงล้างแตกจ้ะบัด
เฮ็ดหยังทางหน้า
แดงล้างแตกเยอะ ไปภรรยา
เดี๋ยว โอ้ ครับ อืม เพิ่งสม
เป็นส้ม
โอ้ โอ้ ยังเลยนี่
ผึ่งหวาน
เพิ่งสม <coughs> เอาไว้เป็นเสือเลยป่ะ
ผึ่งส้ม อะไรนะ
อืมเพิ่งหวานเหมือนนี้โอ้
มาเบิ่งหวานตัวนี้บัด
ยังไงนี่
หวานนี่ไหม ปอด
อ๋อ
ผึ่งสมขี้เฮ็ดผึ่งหวานไหวอยู่บัด
ตาสาวพลคือมีสีสันเถอะล่ะ
จักหลากหลายเหรอ
<laughs> แม่น
นะ
ใช่ละอีก น้ำอ้อยเป็นหมูเลยบ่
อืม
แม่นเบิดบ่น่ะ นี่นะครับ เป็นซอยสาวฝนเด้อ เห็ดผึ่งเกิดคักข้างนอก
จ้ะ ทองอุ้ยหุย ผึ่งหวาน นี่ ผึ่งอันสม นี่ก็ได้ แต่ นกแก้ว เสียบเห็ดบวกเด้อจ้ะ
เกิดคักอยู่เนาะ
ล่าง เอาไปลวกน้ำก่อนจ้ะ ไปซ่าน้ำล้าง
เช็ดนกแก้วหรือว่าส้มนกแขกบ่
นี่จ้ะ
เกิดหลายคักเด้อครับเลยถ่ายให้เบิ่งเนาะสะฝนเนาะ
เป็นมือเลย
เป็นหมู่เลยครับผม แต่ว่าก็เห็นหม่องละดอกสองดอกทางมาครับบ่ได้ถ่ายเก็บเอาเลยเนาะ นี่ครับ
เห็ดแสบอีกชนิดหนึ่งแนะนำจ้ะ
เฮ็ดละโงกก็บ่ได้ถ่ายเนาะตัวได้บานหลายๆเพราะว่าเพิ่นรวยแล้วเนาะ
ไกลแห้งจะบ่มีคนมาบานจนเบิด เอ้ยเป็นหมูเลยจ้ะเห็ดศพนกแขกหรือเห็ดนกแก้ว
แม่นครับมาแล้วเด้อครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบเฮ็ดเป็นหมู่เนาะ
จ้ะ
รสชาติเพิ่นเฮ็ดปวกเลยครับผม
แซ่บแซ่บ
พามาเบิ่งแล้วครับผม
ขาแข็งเด้อ
งามเลยเนาะสีสันสดใส
แม่น
โอ้โห เขาพออยู่แต่บ่พอ มันบ่คักเป็นเบิ่งจังซี่เนาะทุกคนเนาะ
จ้ะบ่ได้เป็นหมูใหญ่ปาน
เลย แม่นหลังจากที่เก็บมาอีกว่าหั่น
ย้ายไปเลย
แม่นครับจังซี่ก็พอเก็บให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าเป็นเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นกอครับผม
เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่แซ่บ
แม่นครับผม เงียบบ่เจ้าวะ
เงียบให้ มีแต่เรา
ครับ เก็บมาเลยเด้อ มา ไต่นี่ก็แม่นครับผม ระวังหัวซักเด้อเจ้า
ดีๆเลยแหละ
เฮ็ดละโงกลงมาก็พออีกแล้วเนาะแต่ว่าบานเบิดเนาะ
จ้ะ
เป็นแถวเลยครับละโงกแดง รอบต่อไปนี่เพิ่นสิออกอีกบ่เจ้าว่าละโงกแดง
อ๋อ
ไปเบิ่งทางใต้นำกันอีกไป
เห็นเห็ดแสบต้องเอา เอาตัวได้ก่อน
เอาตัวปุ่นก่อนก็ได้ อู้แดงแป๊ดเลยตัวนี้เนาะ
จ้ะ
พี่ครับว่าเป็นละโงก
โอ้ย
สุดยอดแฮงเนาะ
อืม สมบูรณ์ค่ะ เห็ดปวกก็มาแล้วเด้อ ตามแต่เก่ามีเห็ดปวกเห็ดหวายเนาะ
แม่น
งามคักงามนี่ มีหมูหลายตรงนี้เนาะ
แม่นแล้วครับ เนาะ
อือแดงรังแตก สามดอกตัวนี้ อุ้ยเห็ดมือมาดอกงามเถอะนะ โอ้แดงรังแตก นี่พิดทางอะซังเลย อุ้ย หวาน โอ้ยออกยังไง ถุงหวานถุงส้มอยู่ตรงกันเลย โอ้ย ถุงส้ม น้ำตาลอีกแล้ว แล้วก็ โอ้ เหลืองจ้ะ โอ้ย งามคักงามเลย นี่ยังจ้ะ
ละโงกขาว
ดี พอแล้วจ้าไข่ละโงกส้มละโงกแดง
สวยงามอยู่เนาะ
แดงรังแตกพี่ เป็นหวานมัน
โอ้ยนั่งเฝ้าเลยบัดนี้ เฮ็ดหยังล่ะ
ของแท้บ่
โอ้ย ปังเอ้ย
อืด คักขึ้นแน่ค่ะ ถึงหน้าห้อง งามคักงามคัก โอ้ย ดอกนี้ค่ะ สูงสูงพ่อสูงสูง
ครับเขาแถวถาแล้วครับผม อ่ะสะฝนลุยเฮา เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เลี้ยงแถวถาเลย โอ้ย ขาแข้งครับผมขาแข้งขาแข้ง <laughs> เฮ็ดละงาครับผม
อ๋อ อืม
เดี๋ยวกันเด้อ
อืม ดอกมันค่ะ อุ้ย งามค่ะ เผิงสมร้ายคักเลย ยายเป็นทั่วผู้เลย คุณดีได้ฟังค่ะ
เก็บเลย เห็นอยู่ ละ เอา
หวานจ้ะ
เอาไปสะฝนลุยเลยเฮา จมูกยัง
ดง
ดำดำ
ดงสิออกดำๆจ้ะ
หักซะเนาะ
เตียงน้ำเตะ ทานหนอ ถึงที่ว่าออกพันธุ์จะให้ทานหนอออกเยอะ นี่ค่ะ
ใช่ ใช่ล่ะ
แดงข้าลายแดงใหญ่จ้ะ จ้าสะฝนพาผีพาน้องเบิงเฮ็ดผู้ปักบักพริกเด้อจ้ะนี่ทางน่าจะรวยจ้ะ ก็ถือว่าโศกว่ามันอยู่จ้ะเป็นเฮ็ดรวมๆเป็นเฮ็ดเพิงหลากหลายชนิดแล้วก็เฮ็ดละโงกเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดส่งคือสิเริ่มไหวแล้วจ้ะทั้งผู้ปักบักพริกพี่จ้ะจ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเฮ็ดในเด้อจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสะฝนสิโศกสิมันสำใดจ้าสำหรับคลิปวันนี้ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนจ้า สวัสดีจ้า